สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมพบกันนะครับกับผมเก่งบนวัดโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนำไปชมพระสองพระพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นลิงไม้แกะนะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ นี่นะครับเนาะ ลิงท่านนะครับเนาะ ก็ดูนะครับ ก็คือเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับเนาะการเล่นเครื่องรางนะครับเนาะดูศิลปะนะครับเนาะ ดูศิลปะการแกะนะครับเนาะแล้วก็นะครับดูให้เก่าถึงยุคนะครับเนาะดูความเก่าถึงยุคพี่ครับ ดูคราบไข่นะครับความมันนะครับ ความมันแบบว่าเวลาโดนเหงื่อโดนไคลของการใช้นะครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับ ชิ้นนี้นะครับเนาะชิ้นนี้นะครับเลี่ยมทองเก่ามานะครับเลี่ยมทองโบราณคือจับกระเช้ามานะครับคือจับกระเช้าโบราณมานะครับเนาะ นะครับแต่นะครับ แต่เกิดมีการเปลี่ยนมือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเนาะนะครับก็คือเลี่ยมทองจับกระเช้ามาเพื่อนเพื่อนพี่ดูนะครับเนาะดูรอยจับกระเช้าเก่าไหมครับเนาะ เห็นไหมครับถ้าจับกระเช้าเก่าก็คือนะครับข้างหลังจะแบบจับขอบเนาะนะครับข้างล่างก็จะว่างไหมครับเนาะ ข้างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวกระเช้าปิดเห็นไหมครับตรงนี้ก็ไม่โดนกระเช้าเห็นไหมครับจะเป็นคราบเห็นไหมครับ คราบขี้เหงื่อขี้ไคลเห็นไหมครับเนาะเป็นเขิบๆเลยเห็นไหมครับ นะครับคลาสสิกดี นะครับ จับทองเก่ามานี่นะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ คราบเหงื่อคราบไข่ความแห้งนะพี่ดูนะครับอยากให้ดูความแห้งจังนะครับเห็นไหมครับ คราบไข่ความแห้งนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วส่วนที่ไม่โดนกระเช้านะครับเห็นไหมครับก็มันนะครับเพราะสีกับเหงื่อสีอะไรก็มันนะคลาสสิกดี นะครับ นี่ นะครับ ก็ องค์นี้นะครับที่มาก็คือนะครับ ได้มาจากพวกกันสายนะครับ <laughs> สายชนไก่สายตีไก่นะครับใครๆก็รู้ว่าผมก็นะครับเล่นไก่ชนมาก่อนนะครับก็ได้จากพวกกันมาสายตีไก่นะครับเนาะสายชนไก่นะครับ ก็นะครับเนาะเขาไปชนไก่ที่สนามเทิดไทยนะครับเนาะจังหวัดสมุทรปราการ นะครับก็ เวลานะพี่ๆนะคนเล่นการพนันคือเข้าใจนะครับ เวลาไปเล่นนะครับก็ มันก็จะมีพวกที่แบบว่าคือมั่นใจว่าได้อะเข้าใจไหมครับ มั่นใจว่าได้เวลาพลาดพลั้งมาก็ต้องจอดรถนะครับมอไซค์รถยนต์เพชร ไม่ใช่ทองเทิงอะไรก็ต้องจอดไว้นะครับนะ แม้กระทั่งนะครับพระเครื่องนะครับเห็นไหมครับพระเครื่องนะครับ อะไรวางไว้ ให้เจ้าหนี้เขาได้ก็ต้องทิ้งไว้นะครับเนาะนี่แหละครับคือการพนันนะครับเนาะ เวลาได้ก็ยิ้มแย้มเวลาเสียก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับเนาะนะครับบางทีก็มากันนั่งรถกระบะมากันพอขากลับก็นั่งรถเมล์ นะครับก็มีเยอะนะครับ ก็นี่แหละครับเนาะนะครับเขาไปชนไก่แล้วก็เกิดการนะครับ เจ้าของไก่นะครับแพ้แล้ว นะครับไม่มี ไม่มีอะไรจะแบบจะให้แล้วทั้งรถมอไซค์ทั้งอะไรจะให้แล้วก็คือเพื่อนคนนี้ก็เลยได้ลิงมานะครับเนาะ และเขาก็นะครับเนาะเขาก็ดูพระไม่คือดูไม่เป็นหรอกนะครับเขาดูแค่ว่านะครับ คือเลี่ยมทองมาเก่าจับคือจับกระเช้ามาเก่าไหมครับนะที่บอกไปนะครับเนาะ แล้วตอนนี้นะครับเขาก็ เก็บไว้ไปไปมาเขาก็เลยนะครับเนาะ แกะทองนะครับเนาะเห็นไหมครับ แกะทองนะครับแกะทองเอาไปขายนะครับ นี่นะครับเนาะ แกะทองเอาไปขายแล้วตอนนี้เขาก็พอรู้ว่าผมก็เล่นพระอะไรนี่นะครับนะเขาก็เลยมาให้ผมดูนะครับก็เลยนะครับ เกิดการได้นะครับเช่ากันมานะครับเป็นดูความเก่านะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ จับกระเช้าเนาะนะครับพี่กระเช้าเก่าเขาจะไม่เลี่ยมเต็มเนาะนะครับจะจับตรงขอบๆนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ตรงกลาง ไม่มีอะไรจับก็เห็นไหมครับคราบเหงื่อคราบไคลคราบไม้คราบอะไรเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟเลยนะครับนะครับ เบานะครับเนาะเบาแหว่งแล้วนะครับก็คือไม้มีการระเหิดระเหยของน้ำออกหมดละเนี่ยเบานะครับนะ เก่าดีนะครับเนาะ นะครับเครื่องรางนะครับเนาะง่ายๆสั้นๆนะครับเนาะบ่มีอีหยังมากมายเครื่องรางก่อนนะครับเนาะ ดูศิลปะนะครับกับ ดูเก่าให้ถึงยุคนะครับมันแค่นั้นเองนะครับไม่ว่าจะตะกรุดเขี้ยวเสืออะไรก็ช่างนะครับศิลปะ นะครับไปดูพิมพ์ดูอะไรนะครับถามแล้วมาดูได้ไงนะครับทำไมต้องดูพิมพ์นะครับถามว่ามันจะเหมือนกันไหม นะครับคุณต้องย้อนถามคนที่บอกคุณว่าวิธีการสร้างเขาคือยังไง นะครับวิธีการสร้างเขายังไงล่ะครับนะครับ อ๋อใช้มือแกะอ่ะคุณลองไปแกะง่ามหนังกระติกดิ นะครับนะคุณลองไปแกะง่ามหนังกระติกให้มันเหมือนกันทุกอย่างอ่ะนะครับคุณลองไปทำดู นะครับไอตัวรัดง่ามไอตัวที่นะครับไอหัวที่ใช้ยึดหนังกระติกอ่ะนะคุณลองไปดูครับ นะครับให้มันเท่ากันทุกอย่างนะครับเหลี่ยมใบมีดลงให้มันเท่ากันทุกอย่างนะคุณลองทำให้ได้ก่อน นะครับแล้วคุณถึงจะมาบอกคนมันต้องดูให้มันเหมือนกันไม่ใช่ครับนะครับ ของนะครับของทำมือนะครับ handmade นะครับ มันเหมือนกันไม่ได้ครับนะครับ ง่ายๆสั้นๆครับนะครับพระปิดตายันยุ่งอ่ะง่ายๆสั้นๆนะพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทับวัดทองหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับง่ายๆสั้นๆนะครับยันยุ่งก็คือนะครับเนาะเขาจะเรียกคือเขาจะรีดแผ่นยันถูกไหมครับจะรีดแผ่นยันให้เป็นเส้นๆขนมจีนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ปั้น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 ให้ม้วนตามองค์พระถูกไหมครับ นะครับเขาเรียกว่าพระปิดตายันยุ่งนะครับ คนเล่นพระปิดตายันยุ่งจะรู้กันนะครับถ้าเหมือนกันมันต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งเก๊ ถูกไหมครับอ้าวก็เขาทำมือไงนะครับแต่ทำไมพระเครื่องรางทำไมคุณมาให้ดูพิมพ์คุณก็ต้องเห็นไหมครับมันย้อนแย้ง นะครับถ้าคุณมีปัญญานะมันมีความย้อนแย้งของมันอยู่ นะครับบางทีนะครับเนาะพาณิชย์เรื่องผลประโยชน์นะครับเนาะ มันทำให้คนปิ้นป้อนหลอกลวงได้นะครับดูข้อพิพาทเขมรดิ นักการเมืองนะครับเนาะเห็นไหมครับ นะ ไอ้นี่กันไปไอ้นี่กันมาเอาไปไปมาเอาเงินไปฝากเขมรไว้เพราะเขมรมันก็คือดินแดนที่นะครับคนมีอำนาจ คนมีอำนาจก็คืออยู่เทาๆนะพี่นะก็มีคอเซนเตอร์เทาๆนะเอาเงินไปฝากเขาไว้เวลามีปัญหาประเทศไทยจะได้มีเงิน เวลาอันนั้นเขาร้องอะไรขึ้นมาก็พูดอะไรไม่ได้ลิ้นจุกปากเพราะมีเงินอยู่กับเขาไง นี่แหละครับเขาเรียกว่าผลประโยชน์นะครับ วงการพระก็เหมือนกันนะครับนะคุณต้องแยกระหว่างผลประโยชน์กับความจริงนะครับนะคุณต้องยืนอยู่บนหลักความจริงนะครับ แล้วก็หลักของเหตุและผลนะครับมันเท่านั้นเองนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะเครื่องรางนะครับนะดูนะครับศิลปะ แล้วก็ดูให้เก่าถึงยุคนะครับเห็นไหมครับความมันนะครับผมนะ <coughs> เนี่ยนะครับเนาะ ก็มาดูแนวทางการเล่นหาเนาะนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นความมันไหมครับแล้วก็คาบขายความเก่าไหมครับ นี่นะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะครับ ดูศิลป์ท่านเห็นไหมครับนะ ศิลปะนะครับก็คือจะเหมือนแต่ไม่คล้ายนะครับเอ้ย จะคล้ายแต่ไม่เหมือนเห็นไหมครับนะมีหลายแบบครับนะครับอย่างที่บอกไปครับนะครับ พระทำมือนะครับเนาะ แต่ต้องดูความเก่าให้ถึงยุคนะครับดูมันๆนะครับนะดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยดูความเห็นไหมครับความมุงความมันดูความเก่าเห็นไหมครับใครความเก่าเห็นไหมครับ นี่ดูไหมครับ นี่นะ เนี่ยเก่าจริงครับนะครับ ตรงนี้เหมือนเดี๋ยวเราลงกล้องอีกทีนะครับนะครับเหมือนมีลักยางไม้ด้วยนะตามซอกนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับน้ำตาลนะครับเดี๋ยวลงกล้องส่องอีกทีนะครับ เนี่ยดูศิลปะนะครับ สำคัญนะครับเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเป็นม้าเป็นไม้เป็นกระดูกเป็นอะไรเป็นงาก็ช่างนะครับดู นะครับการลงมีดนะครับเนาะลงมีดนะครับ ต้องไม่คมแล้วนะครับสำคัญนะครับเนาะ นะครับแต่ถ้าบอกแท้ๆรอยลงมีดเหมือนรอยถากนะครับเหมือนรอยถากใหม่นะครับเนาะไม่ว่าจะประหลัดขิกหรือว่า อะไรก็ช่างนะครับนะครับถ้าเป็นรอยถากใหม่เนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ นะครับ ต่อให้คุณนะครับเนาะเอาไม้นะครับไปเจอเอ้ยไม้เก่าพันปีร้อยปีมันล้มอยู่มันตายอยู่นะครับเอ้ยเดี๋ยว เอาไปแกะประหลัดขิกขายนะครับเนาะนะครับแต่คนนะครับมันจะทิ้งร่องรอยก็คือธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่ารอยถากไม้นะครับถูกไหมครับ เพราะคุณเอาไม้เก่าเอาเขี้ยวเก่าเอางาเก่าที่เจอในป่าในดงนะครับนะคุณเอามางาเก่าไม้เก่าเขี้ยวเก่าเก่าจริงครับนะครับ แต่นะครับคุณต้องผ่านกรรมวิธีการสร้างหรือวิธีการผลิตนะครับก็คือการต้องมาถากนะครับ ต้องมาถากไม้นะครับ ต้องมาถากไม้ให้เป็นรูปถูกไหมครับรูปเสือรูปลิงรูปประหลัดขิกถูกไหมครับนะ อันนี้คือหลักของเหตุและผลนะครับเนาะคิดตามนะครับเนาะ นะครับมันจะทิ้งร่องรอยการผลิตก็คือนะครับรอยถากไม้นะครับเนาะ นะครับ เนี่ยนะครับมันจะทิ้งไว้ครับนะครับถ้าถากเก่าเห็นไหมครับมันจะเป็นธรรมชาติความเก่าอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนี่ย นะครับ จุดนะครับจุดที่เป็นคราบก็เป็นคราบนะครับเนาะแต่ไอ้ที่ว่าพางเก่ามันจะเป็นคราบเขิบทั้งองค์เลยนะครับปิดธรรมชาตินะครับ แต่อย่างนี้เห็นไหมครับนะบางจุดก็มีคราบนะครับแต่ตรงนี้ตรงที่แกะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเพราะตรงนี้ก็ต้องแกะถูกไหมครับนะครับมีไหมครับความคมไม่มีนะครับความเก่าเห็นไหมครับ นี่นะครับก็คือธรรมชาตินะครับเนาะ ธรรมชาติการสร้างนะเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับไม่คมเห็นไหมครับ นะแล้วก็ต้องเบา นะครับก็คือเบาก็คือมวลสารก็คือชิ้นเนื้อนั่นแหละเก่านะครับเนาะ เห็นไหมครับความคมความเก่าแล้วก็ธรรมชาติก็บวกเพิ่มธรรมชาติการใช้ไปด้วยนะครับเห็นไหมครับ คราบเหงื่อคราบไคลนะครับเนาะนะเลี่ยมกระเช้าทองมาเก่านะครับกระเช้าเงินกระเช้าทองมาเก่าไหมครับนะ โล่งเอ้ยมีเนี่ยทับถมมาถึงขนาดเนี่ยเห็นไหมครับนะ เขาเรียกว่าธรรมชาติทุกอย่างนะครับ ธรรมชาติเนื้อหาธรรมชาติการสร้างธรรมชาติการใช้นะครับดูให้เก่าถึงยุคนะครับเล่นเครื่องรางมันก็ประมาณนี้ นะครับผมมา ลงกล้องกันนะครับเนาะลิงไม้แกะนะครับหลวงพ่อดิ่งนะครับวัดบางวัวนะครับแถมอีกนิดนึงนะครับนะ แถมอีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยลงกล้องนะครับ คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับบางคนก็เอ๊ะมันทำไมท่านอย่างนั้นอย่างนี้รู้แต่ว่านะครับเอ๊ะเครื่องรางท่านคือลิงนะครับเนาะนะครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเนี่ยท่านดังมาตั้งแต่สมัยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับเนาะสมุทรปราการถูกไหมครับสมุทรปราการใกล้คือใกล้กับชลบุรีถูกไหมครับ ชลบุรีระยองถูกไหมครับนะครับแล้วก็มีช่วงนั้นก็คือมี ทหารเรือนะครับทหารเกณฑ์นั่นแหละนะครับทหารเรือทหารเกณฑ์นี่แหละนะครับก็ไปเข้า เกณฑ์ทหารนั่นแหละนะครับแล้วเกิดมีอาการของขึ้นครับนะครับเกิดมีอาการของขึ้นนะครับ นะครับก็อยู่กับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับก็มีอาการของขึ้นเป็นลิงอะไรอย่างนี้นะครับนะครับท่านก็ นะครับท่านก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจารย์คนนี้แรงนะครับหลวงพ่อองค์นี้แรงคือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวแต่ท่านไม่รู้ว่าคือใครนะตอนนั้นนะครับ นะครับทหารคนนั้นมีอาการแบบเป็นลิงกระโดดเป็นลิงอะไรอย่างเงี้ยครับนะคือครูแรงนะครับเนาะ นะครับเขาก็เลยถามว่าอาจารย์ไอ้หลวงพ่อเจ้าคือใครหลวงพ่อเจ้าคือใครอะไรเงี้ยครับนะครับ ก็บอกอ๋อพอดีมีลิงไม้แกะของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวห้อยคือห้อยมาครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกรมหลวงชุมพรท่านก็มาฝากตัวเป็นศิษย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับนะ คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเนี่ยครับนะท่านเป็นนะครับศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะหรือคลองด่านนี่แหละไอ เทพเจ้าเสือแกะเสือไอเขี้ยวเสือแกะนี่แหละนะครับท่านเป็นศิษย์อาจารย์กันนะครับ นี่แหละครับก็คือของท่านมีประสบการณ์ตั้งแต่ยุคกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผมนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นลิงไม้แกะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับเนาะดูนะครับ เห็นไหมครับ คาบไขความเก่าเห็นนะครับเนาะ นี่ดูในร่องนะครับเห็นไหมครับ เก่านะครับแล้วก็นะครับต้องแกะเก่านะครับรอยลงมีดแกะเป็นรูปลิงเนี่ยต้องเก่านะครับ เนื้อไม้เนี่ยก็ต้องเก่านะครับนะครับ เครื่องรางนะครับนะดูศิลปะนะครับดูความเก่าให้ถึงยุคนะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับเนาะ เพราะนะครับเนาะมันธรรมดาครับนะเกจิยุคก่อนนะครับเนาะเขามีดีเป็นของตัวเองกันนะครับเนาะเขาจะไม่นะครับ เขาจะไม่เหยียบรอยเท้ากันนะครับเนาะใครสร้างอะไรเขาก็พยายามจะเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเนาะ ก็อาจจะมีบ้างที่คล้ายแบบของอาจารย์นะครับเหมือน อาจารย์พจน์เนาะนะครับวัดคูสลอดที่กับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะพิมพ์คล้ายนะครับเพราะท่านก็เอาพิมพ์หลวงพ่อปานมาแล้วก็มีแกะเพิ่มนะครับแล้วก็ท่านสร้างความต่างก็คือเนื้อหาไม่เหมือนกันนะครับเป็นเนื้อผงกับเนื้อดินนะครับของหลวงพ่อปานเป็นเนื้อดินนะครับ ของอาจารย์พงศ์วัดคูสลอดก็จะเป็นนะครับเป็นเนื้อผงนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีความต่างนะครับ แต่นะครับนะถ้าเหมือนกันเป๊ะๆนะครับนะดูความเก่าไม่ได้นะส่วนมากจะตั้งใจนะครับตั้งใจทำ เลียนแบบนะครับ แต่ถ้านะครับเนาะเครื่องรางก็อย่างที่บอกไปนะครับนะความเก่า ดูให้ถึงยุคนะครับเนาะนี่นะครับ องค์นี้นะครับเนาะจับกระเช้าเก่ามาไหมครับนะอย่างที่บอกไปนะครับนี่ นะ รอยจับขอบกระเช้านะครับตรงกลางก็นะครับ รอยเหงื่อใครรอยอะไรนะมันไม่มีอะไรปิดเห็นไหมครับเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟอยู่ไหมครับนะเนี่ย รอยเหงื่อใครของคนห้อยนะครับผมนะ คลาสสิกดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แห้งดีครับเก่าดีครับถึงยุคครับนะครับมันดีด้วย นะครับ ก็โอเค นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ